สวัสดีครับ ก็ได้พบกับรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ กันมาหลายคลิปหลายวิดีโอนะครับ เพราะว่า ผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับ และเป็นคนโขทัย แต่จริงๆแล้วเกิดที่นครสวรรค์มาโตพิษณุโลกนะครับแล้วก็ไปทำงาน ที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็มาอยู่กับครอบครัวที่โขทัยนี่ ก็ ตอนนี้ก็เกษียณมาได้สิบปี ได้สะสมพระนะครับ ตั้งแต่ ปู่ สมัยปู่สมัยพ่อ กับ ตายาย ญาติพี่น้อง นะครับแล้วก็ได้สะสม เพราะผมเนี่ยชื่นชอบพระพุทธศิลป์ของพระ มาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ผมก็จะให้ ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมพระแล้วก็อธิบายในการดูพระเป็นส่วนใหญ่ ผมจะไม่ค่อยพูดถึงเกี่ยวกับการประวัติในการสร้างพระว่ายังไง นะครับแต่เนื้อพระมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะพูดประเภทแบบนี้ แล้วให้รู้ว่าพิมพ์เนี้ยอยู่กุไหนจังหวัดไหน นะครับเพียงเท่านี้เพราะว่ามีหลายอาจารย์ละนะมีหลายสำนักที่ได้พูดคุยเกี่ยวกับการสร้างพระประวัติของพระ แต่ละกุเป็นยังไง ผมจะให้ ท่านดูพระ เนื้อพระเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่า เนื้อดินเนื้อชินเงิน นะครับเนื้อตะกั่วหรือเนื้อโลหะนวโลหะ นะครับ ให้รู้ว่าแต่เราต้องรู้ว่าพระเนี่ยสร้างมาตั้งที่ไหน กุไหนจังหวัดไหนใครเป็นคนสร้างประมาณกี่ปี และต้องดูเนื้อให้มันถึงผมจะมาเน้น ในการดูพระพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ
คลิปนี้ก็มาชมพระเนื้อดินกันนะครับเป็นของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ดูสององค์แรกนะครับ สององค์แรกนี่เป็น พระกรุ วัดกุดีลายนะ ครับก็ฟัง ประวัติย่อๆนะครับของ พระพิมพ์นี้ คือพระ นางละเวงสุโขทัยกุ ดีลายนะครับกุวัด กุดีลาย อันนี้ก็เป็นตามพุทธประวัติในการสร้าง พระพิมพ์ต่างๆของสุโขทัยส่วนใหญ่ก็จะเล่า ถึงพุทธประวัติและก็ ชาดกกล่าวว่า พระ เอ่อพิมพ์เนี้ยคือ นางละเวง มารำถวายพระ ต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็หลงรักพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาหมอนมัดใส่ท้อง แล้วก็มาบอกพระพุทธเจ้าว่าท้องกับพระองค์ พระอินทร์ ก็รู้เรื่องก็เลยแปลง กาลีลาหรือดีลาย เป็นหนูมากัดเชือกที่ นางละเวงนั้นใช้เชือกมัดหมอนในท้องก็หลุดออกมานะครับก็ เรื่องความจริงก็ แตกนะครับ ทีนี้ พระพิมพ์เนี้ย นะครับเป็นพิมพ์หนึ่งที่หายากมาก ในสุโขทัย พุทธคุณก็เด่นทางความเจริญก้าวหน้านะครับ นี่ของ นี่นะและทีนี้ องค์เนี้ยก็เลยเอามาพร้อมกันเลยเพราะว่าอยู่ในกุเดียวกันนะครับ อ่า ชม พระ เปิดโลกนะครับอยู่ในกุเดียวกันกับ กุนางละเวงนะ นะครับหนึ่งสองสามสี่นี่นะมีสี่องค์เนี้ยนี่ก็อีกพิมพ์หนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายฟัง อันนี้ก็เป็นพระร่วงเปิดโลก กุดีลายนะฮะ ก็ อยู่ในกุเดียวกันครับ ทีนี้มาฟังประวัติของ พระกุ องค์นี้องค์นี้จะเป็น กุเตาทุเรียนนะฮะ ทีนี้ประวัติในการที่เป็นพระเปิดโลกที่ทำพิมพ์นี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เนื่องจาก พระร่วงเปิดโลกกุเตาทุเรียนจังหวัดสุโขทัยชื่อปรางเปิดโลก มีที่มาจากพระพุทธประวัติตอนพระพุทธองค์เนี่ยได้ทรงเปิดโลกทั้งสาม แดนโลกธาตุนะครับคือโลก สวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็โลกนรก ให้มอง เห็นกันในขณะที่ได้ทรงเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังโลกเมื่อ คราวเสด็จขึ้นไปโปรด พุทธมารดา พระปางเปิดโลกมีพุทธลักษณะประทับยืนตรง พระพาหาลำแขนยาวเห็นไหม ลำแขนเนี่ยจะยาวมากเลยนะครับ แล้วก็พระหัตถ์ซ้ายพระหัตถ์ขวาห้อย กลางออกมา ข้างลำตัว พระอุระก็พึงผายนะพระอุระก็นี่ครับ คือตรงนี้นะครับ สง่างาม นะครับแล้วก็ มีหลายกลุ่มนะครับกำแพงเพชรก็เช่นเดียวกันก็สวยงามนะ นะเป็นเป็นพระที่นิยมและก็มีชื่อเสียงมาก พระปางเปิดโลกดังกล่าวข้างต้นทำให้มีผู้นิยมแสวงหาพระปรางนี้เพราะเชื่อว่าพระพุทธคุณเรื่องการ เปิดทางสว่างทำให้การดำเนินชีวิตไปสู่ความดีงามความเจริญก้าวหน้านะครับเปิดทางการรับโชคลาภวาสนาบารมียั่งยืน ครอบครอง ป้องกัน ภัยอันตรายนะครับปกครองคนในหมู่มาก ได้ มีความเมตตามหานิยมทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตรพระองค์ พระองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะนะอันนี้เป็นของเตาทุเรียงอันนี้เป็นกุดีลายนะครับ สภาพ พระ นะครับ ที่มี ยืนนาน ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ แล้วก็พระพิมพ์นี้ ก็มีคราบนะครับมีคราบกุอยู่ที่ผิว นะฮะนะมีหมดเลยนะครับ ทำให้ดูเป็นคลาสสิกสวยงามนะครับ แล้วก็ปรางเปิดโลกถือว่าเป็นพระแห่งปัญญาให้มีสติ ปัญญาดีมีความฉลาดหลักแหลม พระปางเปิดโลกมีไว้ห้อยคอหรือพกติดตัวไปไหนมาไหนก็จะมีโชคลาภวาสนาบารมี ทั้งยังคุ้มครองปกป้องภัยมีเมตตามหานิยมเป็นที่มงคลต่อ ตัวเองและก็ครอบครัวค้าขายประสบ ผลสำเร็จรุ่งเรืองเจริญงอกงามดีนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องประสบกับความสำเร็จเจริญสำเร็จใน ความที่เราปรารถนาอุดมไปด้วยทรัพย์ยิ่งนักนะครับคนได้ เช่าซื้อหากันนะครับก็ให้รู้ ประวัติโดยย่อครับมาทีนี้มาดูเนื้อกัน นะครับ อันนี้นางระเวงนะ ดูนะพระกุเนี่ย เนื้อ นะครับ เนื้อเนี่ยพระกุเนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยก็ เสียงก็จะเป็นอิฐเป็นหิน นะเป็น นะครับเนี่ยมาเคาะ นะครับพระแต่ละองค์แต่ละองค์นี่เนื้อนี่ คือคืออันนี้ที่ที่เห็นอย่างเงี้ยผมเอาเอาขี้ผึ้งทาแล้วนะนะครับ เนี่ยทา เพื่อรักษาแล้วก็เขาเดี๋ยวเขาก็แห้ง แห้งแต่เป็นมันนะครับแต่ถ้า ดินใหม่เนี่ยพระทำเลียนแบบเนี่ยเขาเขาเนื้อจะไม่เป็นอย่างนี้นะอ่าแล้วไม่เก่งเขาจะดังแต๊ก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 เวลาเคาะนะ นะครับ อันนี้เป็นกุดีไลน์นะครับนะกุดีไลน์นะไม่ไม่ไม่เหมือนกับ เอ่อพระ พิมพ์อื่นนะเขาจะมีเขาจะมีกระหนกทางด้านบนนี่ กุดีไลน์นะพระเปิดโลกนะครับ อันนี้อันนี้กุเตาทุเรียง นะ นะครับนี่กุเตาทุเรียงหน้าหน้าเนี่ยจะใหญ่หน่อยนะครับนี่กุเตาทุเรียงเห็นไหม นะครับเนื้อ สวยงาม แล้วก็จะมีคราบขาวนี่ผมเอาขี้ผึ้งทาแล้วก็จะมันนะครับ ดูสวยงามนะฮะ ถ้าใครจะแบ่งปันก็พอมีพอสมควร นะครับโทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์ Sutus Munketwit เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับก็ให้ดูเนื้อดูอะไร ทีนี้ถ้าเนื้อแบบแบบเนี้ยเก็บเลยครับนะ ถ้าเห็นนะ เนี่ยเนื้อหยาบก้านแบบ แต่แก่งแก่งแล้วก็แห้งนะฮะ นะไม่เปียกไม่ฉ่ำ นะครับ จะ เห็นไหม เสียงนะครับ เนี่ย เป็นเหล็กเป็นหินเลยนะฮะ นะครับถ้าพระถ้าพระใหม่นี้เขาเสียงจะไม่เป็นอย่างนี้อ่ะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ ทุกท่านสวัสดีครับ